เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HeadBusy ไหนปีใหม่ไปไหนกันมาบ้าง ส่วนผมใช้เวลาปีใหม่ในการพักผ่อนเหมือนกันแล้วนะครับทุกคนจริงๆก็ไม่ถือว่าพักซะทีเดียวนะกิจกรรมครอบครัวเต็มไปหมดเลย แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่วงของ Troll Face หน้าหลอนที่ไม่ได้ทำกันมาโคตรนานเลยนะวันละสิทธิ์กุง
คิดการ์ตูนไม่ออกใช่ปะ
เฮ้ยนายว่างั้นดิอยากทำ Troll Face หน้าหลอนบ้าง แล้วเนี่ยทุกคนครับเราเจอ Troll Face แพ็คใหม่นะทุกคนครับซึ่งเป็นแพ็คที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพมากเลยนะ
คุณภาพอีกแล้ว
เฮ้ยแต่อันนี้คุณภาพของจริง มันชื่อแพ็คว่าพิซซ่า Troll Pack เกี่ยวอะไรกับพิซซ่าวะเนี่ยนะแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าอ้อนี่ไงมันมีตัวหนึ่งชื่อว่า Pizza Troll มีพิซซ่าอยู่บนหัวด้วย <laughs> โทเนี่ยนอกจากนูเทลล่าแล้วมันเกี่ยวกับอะไรกับพิซซ่าวะเนี่ยปรสิตคุง
ไม่รู้แฮะ
มีพิซซ่าอยู่บนหัวพร้อมกับตาที่เขออกจากกัน <laughs> คืออะไรวางพิซซ่าบนหัวแล้วมันฟินอย่างนั้นเหรอ
นายอย่าไปทำความเข้าใจกับเจ้า Troll Face ดีกว่านะ
เอฟเฟกต์การเดินมันอะไรของมันวะนะมันจะย่อตัวทำไมวะคือที่นี่มันคงแบบมีความสุขที่ได้เอาพิซซ่าวางบนหัวอะไรอย่างนั้นนะมันเลยกระโดดโลดเต้นนะปรสิตคุง
นึกภาพไม่ออกเลยฮะทำไมต้องวางพิซซ่าบนหัวแล้วถึงดีใจขนาดนั้น
ก็คงเหมือนกับแบบว่าถ้ามีนูเทลล่ามาวางบนหัวนายกันละปรสิตคุง
ว่าหรือไงแค่จุดที่เราวางบนหัวไม่ได้สิคงไม่กระโดดเล่นเต้นหรอกนะ
กูเริ่มจะเข้าใจ Troll Face ตัวนี้แล้วส่วนเอฟเฟกต์การวิ่งที่นี่ก็คงจะมีเหมือนกันแล้วนะตึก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 โอ้โหขยับเยอะสักแค่ไหนพิซซ่าเขาไม่ตกจากหัวเลยนะเนี่ยปรสิตคุงจะตียังไงนะเนี่ยอ่ะเรียกคุณลุงมากินพิซซ่าดีกว่าลุงครับมากินพิซซ่ากันเถอะ
โอ้ว้าวร้านสั่งพิซซ่ามาอย่างนั้นเหรออ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยว้าว พิซซ่าเต็มหน้าเลย
อร่อยไหมครับลุง
อร่อยก็แย่ไรร้านชั่ว
มันเอาพิซซ่าเสิร์ฟถึงที่เลยนะทุกคนครับโดยการเอาหัวฟาดลงไปมาดูเฟกการตายของเจ้านี่กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงมาเพราะเหมือนผมจะเห็นมันมีเฟส2แน่ๆมา1 2 3ไม่โดนสิวะนี่นะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะมีพิซซ่าที่ดวงตาด้วยคือแบบเหมือนจะแบบว่าคลั่งพิซซ่าขั้นสุดอะไรอย่างนั้นนะไม่บอกพิซซ่าคนนึกว่าโดริโทสแต่คราวนี้เนี่ยต้องเอามือจับไปข้างบนเพราะว่ามันเกือบตกใช่ไหมล่ะกลัวตกกว่าเดิมนี่หว่า แต่ก็เอาเดี๋ยวนะมาทำพิซซ่าตัวจากหัวเจ้านี่กันดีกว่านะ1 2 3โอ้น่าจะตกแล้วนะว่าแต่ไปเราสิคงไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
นี่ไม่ได้คุ้งวางนี่สี่ขวดซ้อนกันเลย
เจอไอ้นี่เข้าไปโถพิซซ่ากูดูปกติไปเลยโว้ย เอาเรามาดูตัวที่2กัน
เอ๊ะไปไหนเลยเนี่ยจะหัวอยู่
คือว่านายฝากดูโทตัวนี้ทีได้หรือเปล่าอ่ะ
ทำไมไหนมาดูล่ะ
ก็แบบว่า Troll Face ตัวนี้นะมันอาจจะเป็น Troll Face ที่น่ากลัวที่สุดที่รีวิวมาแล้วก็ได้นะบรสิทธิ์คุง
โอ้รู้แล้วตัวอะไร โอ้แมงมุมใจหรือเปล่า
มารู้ได้ยังไงวะเนี่ย
นายโกอยู่อย่างเดียว
ทุกคนคงจำเจ้า Troll Face Spider ได้ดีแต่คราวนี้มันมีประวัติของมันด้วยเราไปดูประวัติของมันกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
นายไปดูไกลๆดิ
ฝากให้มันเกิดตรงนายด้วยละกันนะบรสิทธิ์คงไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่าเจ้า Troll Face Spider ตัวนี้มันจะมีประวัติความเป็นมายังไง
โอ้ยเสียงละทวย
Step ที่หนึ่งคุณเป็นแมงมุมในบ้านของคนคนหนึ่งโอ้โหมันตัวโคตรใหญ่ step ที่สองคุณได้ให้กำเนิดลูกแมงมุมทั้งหมด5 ตัวโอ้ย คุณน่ากลัวจะหมาย step ที่สามคุณออกไปเอาอาหารให้พวกเขา2 ชั่วโมงต่อมา โอ้แมงมุมในบ้านฉันเหรอเนี่ย นี่แน่นี่แน่ ตบไปเลย แม่กลับมาแล้วลูกกับอาหารสุดสดชื่น โอ้ step ที่สี่ลูกของคุณได้หายตัวไป step ที่ห้าโอ้นั่นคุณเห็นแล้ว โอ้โห มนุษย์ได้จัดการกับลูกๆของคุณโอ้โหเละเลย step ที่หกคุณโกรธมาก step ที่เจ็ดก็เรียกเพื่อนมาโอ้ไม่นะนี่มันเรื่องสุดสยองโอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โหแม่งสายพันธุ์อะไรบ้างวะเนี่ยอ๋อ อ๋อไม่ ยอมรับชะตากรรมของคุณซะโอ้ไม่กูไม่ยอมรับ
ง่าเจ้าหัวสุดท้ายนายก็อ่านประวัติคนเดียวอยู่ดีแล้วนะ
คือให้นายอ่านแล้วก็ฟังก็ไม่รู้เรื่องพอดีแล้วโว้ย จะน่ากลัวจะมัดเลย มาถึง Troll Face ตัวนี้ที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจที่สุดในแพ็คของพิซซ่าเลยนะบอลสิทธิ์คง
ยังไงอะ
ฮ่าฮ่ามันก็คือ Metal Troll หรือว่า Troll เหล็กนั่นเองนี่ไง
มันดูไม่น่าจะมีอะไรเลยนะเจ้าหัวยุง
ใช่ไหมล่ะขนาดนั้นยังคิดว่ามันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเจ้า Troll Face ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหล็กธรรมดานะทุกคนครับและแน่นอนว่านี่ผมเปิดเอฟเฟกต์การโจมตีแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าเขายังยืนนิ่งเลยล่ะทุกคนนั่นก็คือว่าเขาไม่มีทั้งเอฟเฟกต์การเดินไม่มีทั้งเอฟเฟกต์การตี
แล้วทำไมนายถึงบอกว่ามันน่าสนใจกว่าตัวอื่นล่ะเนี่ย
นายดูนี่นะ
อ่ะฮะ
1 2 3
เฮ้ เจ้าหัวอยู่ นายเป็นอะไรเนี่ยเหมือนนายโดนสะท้อนกลับเองเลยนะ
ใช่แล้วบรสิทธิ์กรุงเจ้า Troll Face เหล็กตัวนี้นั้นคือการสะท้อนกับการโจมตีของคนโจมตีมันยังไงล่ะ
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้นอย่าได้หาตีมันเชียวไม่เชื่อนายลองดูนี่นะเราจะตีมันอีกทีหนึ่ง1 2 3หัวดูดิ เลือดลดน่ะโอ้ยดูสิบรสิทธิ์คงมันสะท้อนกับทุกการโจมตีเลยล่ะ
ว้าวน่าสนใจจริงๆด้วย
หรือพูดง่ายๆว่าเจ้านี่นะมันสะท้อนทุกการโจมตีของคนที่โจมตีมันเลยยังไงล่ะบรสิทธิ์คงสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
งั้นเราก็ดูเอฟเฟกต์การตายเท่านี้เด
มันต้องมีวิธีจัดการมันได้ดิอย่างเช่นถ้าเราให้เข้ามาสู้กับ Troll Face ตัวอื่นของเราแล้วก็มันจะเป็นยังไงกันแน่นะ เอามาเจอใครในนี้ดีนะเอาเจ้านี่ก่อนละกันนะนี่ นี่เลือด 93,000 กับตัวนี้มีเลือดอยู่แค่750นายคิดว่าจะเป็นยังไงบรสิทธิ์คง
ไม่นานหรอก
นั่นน่ะสินะเอาละถ้าพร้อมแล้วก็ วิ่งเข้าไปแล้วเอามันเดินด้วยซ้ำไปเดินไปหาเมทันโทแล้วตีหรือยังตีแล้วตีแล้วเมทันโทเลือดไม่ลดเลยตีกันหรือเปล่าวะเนี่ย นั่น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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยแล้ว Metal Troll เลือดลดไปแค่12เองเฮ้ยบ้านะกับไอ้เลือด 93,000 กับไอ้ Troll Face ตัวเลือดแค่750เนี่ยนะ
เด็กๆไปน้อง
บ้านนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เลือดน้อยๆขนาดนี้ชนะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราเจอ Troll Face สายเคาน์เตอร์แล้วบรสิทธิ์คุง
ที่ทำมันเลยแฮะ
อันไหนมาลองดูนี่กับไอ้โทเลือด1,400,000กับไอ้เลือด750เดี๋ยวมันจะเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้หรือเปล่าโคตรน่าสนใจ เฮ้ย โอ้โหโดนเหวี่ยง เอานั่นนั่น นั่น เฮ้ยมันจัดการถึงเฟส2ได้เฮ้ยเลือด1,400,000นะเว้ย แล้วเป็นไงบ้างตัวนี้เลือดเหลือเท่าไหร่ลดเลือดลงไปแค่5ไอ้บ้าเฮ้ยนั่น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 เอาแล้วตัวนี้เฟส2จัดการเรียบร้อยตัวนี้เฟส2มีเลือดอยู่ที่9ล้านครับทุกคนโอ้โห1 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน9ล้าน4แสนดูเหมือนว่าจะจัดการเฟส2ไม่ได้ทุกคนครับเพราะว่าเลือดมันเพิ่มเรื่อยๆนะแต่ในขณะเดียวกันก็จัดการในเจ้าเมทัลโทไม่ได้เหมือนกันแฮะ มาสักขนาดนี้นะอย่ารอช้าเลยดีกว่าเราไปลองกับ The Ruler เลยดีกว่าแล้วนี่คือ The Ruler ร่างแรกนะครับทุกคนครับเราจะไล่มาตั้งแต่ร่างแรกไปจนถึงร่างสุดยอดเลยกับเมทัลโทโทสายเคาน์เตอร์ตัวนี้น่าสนใจมาก ลุยโอ้โหเจ้า Troll Face ตัวนี้ปาแก้วใส่แต่ว่าโอ้เรียบร้อยโอ้โหเมทัลโทไม่สะทกสะเทือนเลือดโอ้โหลดไปเหลือแค่722ต่อด้วย Troll Face ร่างปืนลูกซองเอาปืนลูกซองยิงเมทัลโทเมทัลโทไม่สะกิดเลยเลือดลดแค่ทีละหนึ่งแต่กลับกันโทเคซี่ลดเลือดลดทีละร้อยทีละร้อย กำลังจะตายแล้วกำลังจะตายแล้วยิงไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียวเฮือกโอ้โหกลายเป็น Troll Face เฟส2เริ่มจะกลายเป็น The Ruler แต่ว่าตอนนี้ไม่สะทกสะเทือนเลยครับทุกคนโอ้โหสุดยอดมากกับเมทัลโท เรียบร้อยโอ้โหรวดเร็วมากเอาแล้วเอาแล้วมีลุ้นกันรอบนี้แหละว่า มันจะเป็นยังไงเอาละร่างของลูกน้อง The Ruler ทุกคนตัวนี้มันเลือดที่ 904,000 แต่ว่าเลือดลดลงพวบเลยนี่เราจะได้แชมป์คนใหม่แล้วเราเป็นเมทัลโทตัวง่อยๆอย่างนี้เนี่ยนะเหล็กมันทำด้วยอะไรวะเนี่ยเอาละครับตอนนี้เลือดอยู่ที่เหลือที่ 80,000 60,000 50,000 30,000เรียบร้อยโอ้โหเมทัลโทจัดการ phase นี้ได้อย่างสบายๆไม่สะทกสะท้านเลย เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือ395เฮ้ยมันก็หนักเอาตัวอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ The Ruler กำลังจะกำเนิดขึ้นแล้วเรามาดูกันว่า The Ruler ตัวนี้นั้นจะสามารถเอาชนะเจ้าเมทัลโทในแวบเดียวได้เลยหรือเปล่าหรือว่า The Ruler จะเป็นฝ่ายโดนจัดการแทนกันแน่ เฮ้ย เรียบร้อย The Ruler จัดการเมทัลโทแต่ว่าไม่ใช่การเสกหายไปว่ะทุกคนมันเป็นการที่แบบนอนตายอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้โดนเสกหายว่ะ
เฮ้ยแกเป็นคนแรกเลยที่ฉันเสกเข้ามิติไม่ได้
แต่ว่าต่อสู้กับ The Ruler ได้นานขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยบรสิทธิ์คุงนะ
ให้เก่งตั้งแต่ต้นๆเลย
ที่เราเจอของดีก็ให้แล้วครับทุกคน เอาละหมดช่วงปีใหม่นะทุกคนครับผมเองก็หมดเวลาหยุดแล้วเหมือนกันนะที่ผ่านมานี่คือแวะไปหาญาติแบบสารพัดเลยไม่มีเวลาลงคลิปนะทุกคนก็ถือว่าพักผ่อนกันไปแล้วกันเนอะบรสิทธิ์คุงเอาละมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนไปก่อนละ
เจอกันนะ